แมมมอส กำลังสดจากขั้วครับ โดนขวา ซ้ายคล้อง ตีด้วยขวาทีหนึ่ง วันนี้สอสลัดชีพโดยเฉพาะคุณประกันมาชก2นะครับ อีกรายก็4พลัง ตี เหนือเพชรชิงสอดในดันแทงซ้าย แหมหนักกว่าน้องพี่ก็เจอมาแล้วเยอะแล้วครับแหม ทางด้านของเหนือเพชรบอก
ก็จัดไปสิจะไปกลัวอะไรครับบนเวทีครับ เท่ากันนะครับสูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวครับ วัดกันที่น้ำหนักตัว จะมองบินประสบการณ์พอกันก็ใส่กันได้ แม่พระเอกก็สะอื้นมาเยอะแล้วครับเวทีนี้ เพราะฉะนั้นขอให้สู้ครับต่อยให้สนุกนะครับ เรื่องของเกมกีฬาทำมวยไทยให้เป็นกีฬามากขึ้นครับสังเกตดูจะออกอาวุธกันแต่ต้นๆนะ ธนดลอยู่เบิกครับประธานเทคนิคที่นี่ พยายามสร้างสรรค์โอ้ยต่างคนต่างงัดกระเด็นไปคนละทางครับ เดินชนแล้ว เอาละครับครึ่งทาง ไปไหนดีไปเหนือเพชรหรือจะไปที่แมมมอสคุณเป๊กกี้ แม่
แมมมอสต้องมาเป็นฝ่ายรุกวางแข้งขวาไว้ ขวาได้ เกมยังไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรครับแมมมอสแต่ว่ายังมีอนาคตอยู่เอาก้อนลงมาตี เอาละครับแม่
เอาครับ
ตีขวาครับกรรมการ แยกออกมาครับพัชระเนียมพา
มา
ประเภทเลื้อยเลาะไปเรื่อยนะครับคุณเป๊กกี้
เกมกำลังมันเลยเชียวครับมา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 แมมมอสมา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 เอาตอนนี้แมมมอสครับเดินลุยแล้วคุณคางช้างป่า งาต้องมีไว้เสยแม่เตะหน่อยเตะก่อนรอเสียบ โดดเสียบเข่าขวาครับเสยเข้าไปทิ้งแม่ขวาเข้าไปดันเข้าไปครับตอนนี้
เอาครับไม่มีเหงานะครับ มวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์ครับ จากเหนือก็มาแบบชัยปราการขาวจั๊ว วางแข้งไปทีนี้เป็นหลักฐานนะครับเหนือเพชรโดนเข้าไปแต่ว่าเหลี่ยมตัวยังดีอยู่แมมมอสนี่แม่ช้างป่าอยู่แล้วชนอย่างเดียวผูกุ้งสั่งซนเอาโดนศอก มีตัวช่วยมีอาหารเสริมมาแล้วครับมีศอกสับไม่สนครับแมมมอส ขอเถอะนะวงใน ผมขอนะพี่ จะตีได้หรือเปล่าเอาแงะเอาไปคุณพิเชษลากออกไป
ใส่กันต่อครับ แมมมอส ตอนนี้จากมวยฝีมือมาเป็นฝ่ายเดินรุก ไล่ครับ แผงหน้าไว้อีกทีหนึ่งแม่ตีลำบากครับอาจได้มาทีหนึ่งไม่ชัดครับพยายามจะขึ้นบนขึ้นไม่ได้โอ้โหเหนือเพชรวันนี้ จะมาเป็นผู้ชนะนี่อาจจะลำบากนิดนึงครับ แต่ว่ายังก็ไม่ละความพยายาม โอ้นี่เหนือเพชรมานิ่ง สุขุมคัมภีรภาพครับ
โอ้โห
นี่คอยบังคอยดูก็ ไม่มีตกใจนะ เขาบอกไฟที่แล้วนี่แพ้เพราะอะไรรู้ไหมแพ้เพราะทะเลาะกับแฟน
ถ้า
เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้
มีส่วนคุณพิเชษสภาพจิตใจ
มา มีส่วน
กำลังใจมันถดถอยใช่ไหม
บางทีบางครั้งมีสภาพจิตใจนี่เป็นเรื่องสมัยเรียนนี่เขาบอกว่าเรื่องจิตวิทยาของนักกีฬานี่สำคัญนะก่อนจะลงเวที ก่อนจะขึ้นเวทีต้องจิตใจที่มั่นคง
ตอนนี้ดีกันแล้ว
แตกด้วยหรือเปล่าครับแดงแตกด้วยหรือเปล่านะครับมีเลือดนะครับหรือจะเลือดน้ำเงิน
มาเลือดแมมมอสนะครับ
เลือดแมมมอสนะ
ครับ
แม่ตกใจคิดว่าได้คนละแผลครับ
แมมมอสนี่
ตอนนี้แพทย์สนามเหลือ1คนแล้วนะครับ เหลือพี่หมอคณิตคนเดียวแล้วใช่ไหม
วันนี้คนเดียววันนี้คนเดียว
ปกติ วันนี้คนเดียวใช่ไหม
ครับ
วันนี้ไม่มีรอบแรก
ปกติต้องใช้2ครับ
นั่นในกรณีที่คุณเก่งจัดตอนบ่ายนะวันนี้ไม่มี
อ๋อ ครับ
ชูมือให้ฝ่ายแดงครับเหนือเพชร ทีเด็ด99เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ